สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับ บ่าวยุ ครับผม มื้อนี้ก็ บ่ได้เข้าเวรครับ แต่ว่าก็ สิเฮ็ดแนวกินครับ แนวกินเที่ยง นี่ครับ แกงแต่มื้อคืนนะ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ครับ หน่อไม้ส้ม แซ่บครับ ต่อไปเราก็สิเฮ็ด อ่า คั่วไข่ครับ ภาษาผมบ้านผม ทางอำเภอมหาจังหวัดยโสครับ ไข่สี่หน่วยครับ ตีก่อน พริก ครับ แล้วก็ หม้อ <laughs> ก็สิมีน้ำปลาครับ ปลาแดกใส่นิดหนึ่งครับ เพราะมีกลิ่นรสชาติ นี่ขาดบ่ได้ signature ผงชูรส ครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ผมสิเฮ็ดคั่วไข่ครับ แต่ว่าคนภาคกลางผมบ่รู้ว่า เขาเอิ้นอิหยังครับ คนภาคใต้ภาคอีสานเขาเอิ้นอิหยัง อ่า บ่แม่น คนภาคอื่นน่ะครับ เขาเอิ้นอิหยัง ก็คือแต่ว่าบ้านผมเนี่ยทางยโส ทางอำเภอมหาบ้านผมนี่แหละ เขาเอิ้นคั่วไข่ครับ จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็น่าจะได้นะครับนะ ครับ นะครับ วิธีการ นี่ครับ พริกผม ตำแล้ว หม้อล้างแล้ว ไข่ หอมต้นครับ เอาปิดน้ำก่อน คั่วจั่งซี้แหละครับ ตะไคร่น้ำครับ <laughs> บ่ได้ดราม่าเด้อก็บ่ได้นะครับ ก็เริ่มต้นนี่ก็นี่แหละครับ ข้างหม้อ เปิด เตาแก๊ส อืม เปิดแรงโพด ครับ วิธีการนะครับ คือ จั่งใดล่ะ ผมล้างหม้อใหม่ใหม่นะครับ มันยังมีน้ำอยู่ คือวิธีการทำให้หม้อมันสะอาด ก็คือ นี่ครับ ให้น้ำมัน จน จนหมดอะครับ จน จนแห้งอะ มันยังสิฆ่าเชื้อได้จักหน่อย อันนี้ผมก็เบิ่งเขามาอีกแล้ว <laughs> เออ บ้านพักมันเก่าแล้วครับ รอซ่อมแซมก่อน อ้าว ลืมน้ำตัวนี้บัดนี้ ผมก็สิไปเอาน้ำก่อนครับ น้ำก่อน นี่ครับน้ำ ขออนุญาต ตั้งกล้องไว้นะครับ เออ ผมก็สิใส่นี่ในนี้เลยครับ ใส่ในครกไปเลย แบบนี้เลยครับ เออ เอา บ่ได้มืออาชีพเด้อครับเด้อ ใส่น้ำลงไปครับ อ๋อ ยังเหลืออยู่ บ่ต้องใส่หลายเด้อครับ แต่ว่าของผมน่าจะหลาย ผมบ่มีสูตรมีหยังดอกครับ ผมก็เฮ็ดกินตามประสาผมนี่ล่ะ ไข่มันบ่คาวปานใดเด้อครับ มันก็ถูกน้ำร้อนมันก็มีกลิ่นของมันโดยเฉพาะ ก็บ่ต้องไปใส่หัวสิงไคดอกครับ ใส่แต่หอมก็พอแล้ว ที่จริงมันน่าจะมีใบยี่ตู่นะ ผมก็ บ่มีเครื่องบ่ครบ ก็เลย ได้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือด เอาไข่ลงครับ ไข่ของเรา ตีท่าก่อน น้ำก็เดือดแล้วครับ มันเป็นบ้านพักครับ ก็ ก็อยู่ชั่วคราวครับ ก็บ่ได้ ครัวก็บ่ได้ดีปานใดครับ ผมอยู่ผู้เดียว อืม ครับ ส่วนมากก็อยู่แต่ที่ทำงานครับ บ่ได้ลงมาข้างล่าง มื้อนี้ก็ ผมเป็นคนที่ ติดอาหารอีสานนะครับ อาหาร พื้นถิ่น เจ้าของ ผมจะกินพวก อาหารของ ภาคอื่นน่ะผมบ่อยู่ท้องนะครับ ผมต้องกินแบบ ตำบักหุ่ง อันนั้นอันนี้นะครับ แจ่วจั่งซั้นนะครับ คันกินทางอื่นแล้วบ่ บ่ค่อยแล้วปานใดดอก อยู่ทำงาน อยู่เทิงที่ทำงานก็ ลูกน้องเขาพากินก็กินนะครับ เพราะว่าผมขี้คร้าน มาเฮ็ด แต่จริงจริงอะถ้าผมมีเวลาผมก็เฮ็ดครับ เอา ใส่ไข่ครับบัดนี้ ผมใส่ไข่สี่หน่วยเลยครับ บ่มีสูตรมีหยังดอกครับเฮ็ดกินแต่น้อยแม่พาเฮ็ด ใส่ลงไป จักแม่นบ่แม่นดอก <laughs> เออ นี่ครับ รู้สึกน้ำสิหลายโพด ผมมักกินจั่งซี้ล่ะครับเครื่องปรุงมันก็บ่มีหยังหลายดอกครับมันก็ อ่า นี่ครับ ผงชูรส ปลาแดกครับ น้ำปลา เท่านี้ล่ะครับ อ่า เริ่มมา ครับ เราคนจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ทางใต้ครับ แล้วก็มันสิเฮ็ดให้อ่า มันสิเฮ็ดให้มันเป็นตอนนำครับตอนพอเราได้มี ได้ซดนะครับ <coughs> ผมเป็นคน ซดน้ำนะครับก็เลยใส่น้ำหลายจักหน่อย อืม เกลือนิดหน่อยลงไป อ่ามีตอนขึ้นมาได้ซดแล้วบัดนี้ พอได้ซดครับพอได้ซด นี่ก็น้ำหลายโพดแล้วครับ เขาเอิ้นหยังคั่วตามมีตาม อืม เดือดแล้วเราก็ปรุงครับบัดนี้ ชูรสครับ น้ำปลา ผมบ่มีสูตรคำนวณนะครับผมสิรู้แต่ว่า มันปรุงจั่งใดซื่อซื่อครับ ปลาแดกนี่จัก ปลาแดกนี่จัก นิดหนึ่งครับ ใส่ลงนิดหนึ่งมันเดือดแรงโพด เริ่มกลิ่นหอมแล้วครับผม ไฟลงครับ ตามด้วยต้นหอมครับผม ครับมันก็ครับ อืม เป็นอันเรียบร้อยครับผม ขออนุญาตตั้งครับ โอ้ ใส่ถ้วยครับ เปลี่ยนถ้วยใหม่ครับ ถ้วยน้อยโพด หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ เราก็ได้กับข้าวเช้าเราแล้ว อ่า ผู้ใดสิเฮ็ดนำก็เฮ็ดตามโลดเด้อครับเด้อ อันรสชาติเรามักจั่งใดเราก็เลือกแต่ครับ แต่ว่าผมก็มักของผมผมก็ปรุงไป อาจจะมีปรุง ปรุงเพิ่มเติมภายหลังก็ได้ครับ นี่ครับ อาหารง่ายๆครับสำหรับผู้ป่วย ผู้หยังก็กินได้ครับ แต่ว่าผู้ป่วยบ่ต้องใส่พริกก็ได้ครับ อ่า ผมก็กินจั่งซี้ล่ะครับ ตำรวจบ้านนอก ตำรวจอีสานกินง่ายง่าย อ่า ผู้ใดถูกใจก็กดแชร์แหน่เด้อครับ กดติดตาม กดไลก์แหน่เด้อครับ กดกระดิ่งแหน่เด้อครับ อ่า พอได้มีเงินใช้หนี้แหน่ เออ ผมนี่เป็นคนที่โชคร้ายครับ ค้ำเงินกู้ให้เขา เขาก็บ่ใช้เนาะก็ได้มาใช้ให้เขาครับ ก็ได้มาหาเฮ็ด YouTube นี่ล่ะครับ เพื่อดังนำเขา <laughs> ไปใช้ให้เขาก็หลายเติบแล้วครับ เป็นล้านพู้นล่ะ มันก็สู้ไป ครับ คลิปนี้ก็ผู้ใดมีหยังแนะนำสูตรใหม่ใหม่ก็อาหารใหม่ใหม่อยากให้ผมเฮ็ดก็แนะนำแหน่เด้อครับเด้อ ผมก็เฮ็ดได้ตามกำลังผมมีล่ะครับ กินส่ำนี้ล่ะ กินอยู่แล้วก็เฮ็ดงาน คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ